โอ้แบบลอยแบบลอยเลยผมผมหลุดกระเด็นเลย
กูกะจะ กูกะจะลอดลอดลอดหว่างขาแล้วไปก่อนเลยที่กูตั้งเนี่ยแม่งบึ๊บปึ๊บผลัก
ไม่ทัน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ผมัชื่อเด็กชายเอสราธิพิทักษ์อายุ
บ
สิบเอ็ด ปี มาจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับ
อ่า
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อซอฟครับ
น้องซอฟไหนมาจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเล่าให้ฟังหน่อยที่มูลนิธินี้คืออะไร
ซอฟ
เป็นที่เลี้ยงเด็กกำพร้าครับ ก็บ้านขมิ้นคือการดูแลเด็กกำพร้าครับ ผมมาอยู่ บ้านขมิ้น มูลนิธิบ้านขมิ้นตั้งแต่เจ็ดขวบครับ
น้องซอฟนะครับ ก็เป็นคน จังหวัดอุดรนะครับ ทีนี้เนี่ย พ่อแม่ ได้ อยู่ด้วยกันตอนแรกได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่หลังจากนั้นหลังจากที่พ่อเขาได้ทิ้งไปคุณแม่ก็เสียใจนะครับ ก็ เหมือนกับว่า สติหลุดไปเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะดูแลน้องซอฟได้นะครับแล้วทางคุณยายก็แก่แล้วก็ยากจนด้วยนะครับเขาก็เลยพามาที่บ้านนกขมิ้นนะครับ
ก็มาอยู่ที่นี่ก็ สบายขึ้นครับ ไม่เหงาครับเพราะมีเพื่อนเล่นแล้วก็พ่อแม่บุญธรรมก็เลี้ยงเราตั้งแต่ เด็กยันโตครับดูแลเรื่องค่าอาหารแล้วก็ เสื้อผ้า การเรียนครับ ถ้าแบบถ้าเราพูดเราไม่ได้ว่าเขาก็ใจดีบางทีก็พาไปเที่ยว
คือเราดูแลแบบครอบครัวนะครับเราต้อง แสดงความรักนะครับที่ชัดเจนให้กับเขาด้วยนะครับบางทีเราบอกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องกระทำให้เขาเราต้องเป็นแบบอย่างให้เขา เสริมสร้างเขาให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ
ก็แม่กับยายก็บางทีก็ ห้าหกเดือนมาครั้งหนึ่งครับ ก็อยากกลับอยู่แต่แต่ขอให้โตก่อนครับ ประมาณก็อายุประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปีครับ
อื
แล้วทางมูลนิธิเขา
ม
รายได้เขามาจากไหนอะครับทราบไหม
ก็รายได้ก็มาจากบางทีก็แขกก็มาบริจาคเงินอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ผู้มีจิตศรัทธานะที่จะช่วยสนับสนุน
ครับ
แล้วได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างลูกในในบ้านนกขมิ้นเล่นอะไรกันบ้าง
ก็วันเสาร์ก็มีแขกมาเลี้ยงอาหารแล้วก็ทำ วาดรูปแล้วก็เรียนยูโดยูยิสูซูโม่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อมันมีหลายอย่างเหรอมันมีแบบศิลปะกับกีฬา
ครับ
แล้วแต่เราจะเลือกหรือว่าต้องต้องต้องทำหมดเลย
แล้วแต่เราจะเลือกครับ
อ่า
อืม
แล้วตัวซอฟเองชอบทำกิจกรรมอะไรอะลูก
ก็ยูโดยูยิสูซูโม่
ส่วนใหญ่เป็นศิลปะการปกป้องกันตัวงั้นเลย
เออ
ชอบชอบอ่ะลูก
ครับ
เคยเคยได้ไปแข่งบ้างไหมลูก
ครับ
ก็เคยครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ยูยิสูก็ไป ไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยก็ได้ที่หนึ่งครับ
โอ้
โอ้ย เฮ้ย มันเด็กเงียบๆเออ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้โห
แล้วยูโดอ่ะยูโด
ยูโดก็ก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ที่หนึ่งอีกเหรอ อ่ะซูโม่ล่ะ
ซูโม่ก็ได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่น
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วไปญี่ปุ่นได้ไงอะลูก
ก็ไปแข่งชิงแชมป์แห่งประเทศไทยก่อนจนเหลือสามคนครับแล้วก็มาแข่งกันเอง จนได้ที่หนึ่งผมก็ได้ที่หนึ่งครับก็ถึงได้ไปครับ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
รู้สึกยังไงบ้างลูกที่โหเราได้มีโอกาสดีๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยแบบนี้ รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะ
อ๋อเป้าหมายสูงสุด
ครับผม
โตขึ้นอยากทำอะไรลูก
ก็เป็น นักยูโดทีมชาติแล้วก็ซูโม่ทีมชาติครับ
โอ้
โอ้
โห เอาล่ะวันนี้อยากเห็นฝีมือระดับประเทศนะ
อ่าแต่ว่าถามนิดนึงว่ามารายการ Super Ten ความฝันอยากได้อะไรครับซอฟ
อยากได้ของเล่นครับ
อืม
ทำไมคะ
ไปเล่นกับเพื่อนๆที่มูลนิธิบ้านขมิ้นครับ
ที่บ้านนกขมิ้นนะ
พร้อมไหมครับซอฟ
พร้อมครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับซอฟสวัสดีครับ วันนี้จะต้องมาแสดงความสามารถแน่นอน
ครับ
ครับ
ยูยิตสูยูโดซูโม่ท่านคณะกรรมการอยากชมอะไรครับ
อ่า
เอาเอาชื่อยากสุดก่อนแล้วกัน
ผมไม่ ยูยิโส
ยูยิสู
ยูชิสู
ยูยิสู
อยากชมยูยิตสูใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เราเตรียมซูโม่ไว้ครับ
ครับขอบคุณมาก
ถามทำไมดีกว่า
คือผมถามผมถามเผื่อว่ากรรมการบอกว่าอยากชมซูโม่ซูโม่มาเลยครับมันดู
เพื่อ
อ่าไม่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 
อ๋อไม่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 พี่ถามด้วยพี่ถามด้วย
อย่าไปธรรมดาไม่เอา
ครับ
ที่หลังเขียนเขียนจดหมายนะคะยิงยิงเรื่องมาก่อนนะคะ
ถ้า กรรมการอยากชมอะไรครับ
ยูโด
ซูโม่
พี่หอยไม่น่ารักเลยเนี่ยโกโกเขาช่วย
เออ
อยากชมอะไรครับ
ซูโม่
โม
ซูโม่อุปกรณ์มาครับ
นั่นแหละ
ครับผม
แค่นั้นเอง
เท่านั้นเอง
แค่นั้นเอง
เท่านั้นเอง อันนี้ลูกมา มาคุยกรรมการก่อนลูก
ครับ
คนที่หนูแข่งด้วยเนี่ยเป็นเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นญี่ปุ่นหรือเป็นชาติอะไรจำได้ไหม
ญี่ปุ่นไหม
ไม่ได้เพราะว่าเขาแข่งรวมกันเลย
แข่งรวมกัน
มาจากหลายๆชาติไม่รู้เลยเหรอ
ผมถามโค้ชแล้วมีหลายๆชาติ
ใช่
อ๋อ
จากทั่วโลกมาแข่งด้วยกัน อย่างนี้ได้ไหมครับระหว่างจัดเตรียมเวทีผมขอน้องไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก่อน
อ๋อใช่ใช่ตรง
ต้องใส่ชุดซูโม่ทีมงานครับหนึ่งคนครับเชิญครับ
แต่ดูดูฐานก็มั่นๆนะพี่นะ
อุ้ยเขายืนอย่างนี้เลย
อ่า
เขายืนอย่างนี้เลย
จริง จริง firm มากเลยถ้ายืน
เขายืนแบบ
ดูฐานมั่นคงจริง
เวทีพร้อมแล้ว น้องซอฟที่ด้านหลังก็พร้อมแล้วท่านผู้ชมครับปรบมือต้อนรับน้องซอฟครับ
ครับ
นักซูโม่ตัวแทนทีมชาติไทยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอไปอยู่กับน้องหน่อยต้องขออนุญาตถอดรองเท้านะครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ
เออคุณซุปฮะ
สนาม ครับ
ผมว่าถอดรองเท้าไม่พอนะฮะ
ครับ
ถ้าให้มันสมดุลคุณซุปไปเปลี่ยนชุดแบบนี้มาก่อน
มันจะดีนะ
ไม่ได้เกิดมาทางนี้ครับ
ไม่ได้เกิด
นี่คือชุดสำหรับแข่งขันใช่ไหมลูก
แข่งขันก็ต้องถอดทั้งหมดเหลือแต่ผ้าอันนี้ผ้าเดียว
ผ้านี้มีชื่อเรียกไหมลูก เรียกว่า
มีครับ มาวาชีครับ
ผ้ามาวาชิ
ครับ
เวลาแข่งขันจริงเนี่ยกางเกงสีดำนี้ก็คือ ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ครับ
ก็คือเหมือนกับชุดซูโม่ทั่วๆไป
อ่าชุด
ครับ
อะไรนะฮะพี่หอยสงสัยในพลังของน้องผม
ดั้งเดิม
เมื่อกี้ตะกี้ถามผู้ใหญ่เลยว่า
ใช่
ครับ
เฮ้ยเด็กตัวแค่นี้มันจะแรงดีขนาดไหนเชียว
เก่งจริงเออ
ตัวแทนทีมชาติไทยซูโม่ไปญี่ปุ่นมาแล้ว
ครับ
พี่มีอะไรสงสัย
จะขนาดไหนเชียว
เออ
เรียนเชิญครับพี่หอยครับเรียนเชิญครับ
ไปเลยค่ะพี่
เรียนเชิญพี่หอยครับ
เฮ้ย ยิ้มอะไร
เดี๋ยวเพื่อให้เหมาะสมนี่มีดัน
โอ้โห
มีดันมีดันมีดัน
โอ้รังแกเด็กอ่ะ
เอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เรื่องเด็กสตรีคนชราคนท้องเนี่ยผมถนัดนัก
เราควรจะปะทะกันในเวทีและกติกาครับ
ครับ
ผมขอเรียนเชิญโค้ชก่อนนะครับเรียนเชิญโค้ชครับ โค้ชเจมส์ครับ
ครับ
เราแบบพยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดครับ
เชิญครับพี่หอย
เอาแล้ว
แล้วแล้วบอกนะเดี๋ยวนี้นะไม่มีบอกอะไรกันเลย โอ้ยมา
เอาเอา
หนีบไหมอ่าโอเค
หนีบไว้
ซ้อมซ้อมไว้เวลาใส่ผ้าอ้อม
ไม่มีเลย เลย เลย
ต้องแน่น ต้องแน่น
โค้ชโค้ชจะทำหมันผมเหรอครับ โอ
เดี๋ยว้
ย นี่
พี่หอย
ดึงไม่เก่ง
ดูเป็นกุมารมากเลยอ่ะ
เออ
โอเคครับ ใช้ได้ครับ
บอกเลย สิ่งที่ไม่อยู่มันแยกทางกันเดินหมดเลย
ขอบคุณมากครับโค้ชเจมส์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ซอฟอธิบายกติกาในลูกซูโม่เล่นยังไงลูก
ก็ ให้ผลักออกหรือว่า แบบให้คู่ต่อสู้ล้มก็ได้ครับ
ส่วนส่วนไหนแตะพื้นแพ้ลูก
ก็ทุกส่วนในร่างกายครับ
ทุกส่วนของร่างกายแตะพื้นแพ้หมดหรือออกนอกวงใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เขามีคำเริ่มต้นให้แข่งขันกันไหมลูกแข่งกันเขาใช้คำว่า
หัดคิวครับ
ฮัตคิว
ฮักคิว
ผมต้องเป็นคนพูดครับพี่
อ๋อเหรอ
พี่ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเราจะสาธิตนะครับเชิญครับ และคู่แข่งขันของเราในวันนี้นะครับทางซ้ายมือของผมนะครับ น้องซอฟครับตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันที่ญี่ปุ่นมาแล้วครับ ส่วนทางขวาครับ พี่หอยไม่รู้มาทำไมครับ ออกนอกเส้นหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายสัมผัสกับพื้นถือว่าแพ้นะครับ พร้อมแล้ว ฮัตคิว ตอนนี้พี่ยามจะยกน้องนะครับพี่หอยกำลังจะถูกน้องน้องจะยกพี่หอยครับน้องจะยกพี่หอยเรียบร้อยครับ พี่หอยครับ
ออกไปแล้ว
พี่พี่ไปแล้วครับ
อะไรนะ
พี่ออกไปแล้วครับ
อะไร
ออกไปแล้วครับ
ไม่เอาผมดูขอดูภาพช้า ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
ทีมงานดูภาพช้าแล้วพี่
ว่า
พี่แพ้ครับ
มันออกตอนไหนผมไม่รู้ตัวเลย
พี่กระเด้งขาเงี้ยมันออกข้างนอกอ่ะ
อ๋อถ้าออกมาข้างนอกก็แพ้เลย
ไม่ได้หอยค้างพี่
อ๋อเขาไม่รู้
พี่พี่หอยอาจอาจอาจจะเอาจริงกว่าเมื่อกี้สักนิดก็ได้ครับ
อะไรนะครับ
เอาจริงกว่าเมื่อกี้
เออเอาจริงได้พี่ไม่ต้องอ่อยน้องเลยจริง
เมื่อกี้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ พร้อมนะครับประจำที่ครับ พร้อม ฮัตคิว ดูฐานน้องครับ ดูฐานน้องครับ
เอาเอา เอาเข้าไป
ดูฐานน้องครับ ดูฐานน้องครับ ดูฐานน้องครับ
คืออะไร เดี๋ยวก่อน มันคืออะไร
เจอแท็กติกเข้าไป
ทำไมอ่ะ
เขาใช้แรง
นี่ถือว่าแพ้เหรอ
เขาใช้แรงเราทำร้ายตัวเรา
เมื่อกี้ผมดันสุดตัวแล้วคนอยู่ๆก็เดินออกไปแค่นั้นล่ะ
หลังจากเราชมภาพช้าจนจุใจแล้วได้ทราบว่าพี่หอยพ่ายไปอย่างหวุดหวิดนิดเดียว
ครับ ใช่ฮะ
พลาดแล้วพลาดอีกครับ
ครับผม
เข้าสู่ภารกิจต่อไปเลยครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ท่านคณะกรรมการครับเสาแต่ละต้นที่ทีมงานยกมานี้ มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสิบห้ากิโลครับ เสาทั้งหมดมีหกต้นครับ
ครับ
ภารกิจของเราท้าทายน้องซอฟ ให้เคลื่อนย้ายเสาจากจุดสีน้ำเงินมาที่จุดสีแดง
อืม
ภายในเวลา เก้าสิบ วินาที นั่นหมายความว่าการเดินทางไปกลับเนี่ยสิบห้าวินาทีต่อต้นครับ
โอ้โห
พี่โก้ครับอย่าทำหน้าอย่างนั้นครับ
อ่า
ไม่ใช่หนูรู้สึก เมื่อกี้ทีมงานยกขึ้นมายังยังหอบแหกแหกแหกกันแล้วคนละต้นด้วยนะครู
เออยกกันคนละต้น
อืม
ใช่
ซูโม่ตัวแทนทีมชาติ
โอ
ให้โจทย์ง่ายไปเขาก็จะว่ารายการได้ใช่ไหมลูก
้
ครับ
เออเห็นไหม
จ้า
ฟังเพลินๆอะเนาะ
เพลินเพลิน
ครับ
เขาถามไม่ใช่ก็ใช่อะเนาะ
สู้นะลูก
ครับ
สู้นะครับ
สู้ครับ
เสียงให้มันแบบว่ามั่นใจนิดนึงลูกเอ้ยนะเสียงเรามั่นใจหน่อยพอเสียงเราเบาๆปุ๊บเนี่ยทุกสายตาจับจ้องมาที่รายการว่าเอ๊ะทำไมรายการให้โจทย์ยาก
เออใช่
เงี้ยนะลูกนะ
ครับ
สู้ไหมลูก
สู้ครับ
อ่า
อ้าทำไมอ้าทำไมครับอ้าทำไม
อ่า
เล่นเองเออเองอ้าเอง
เก้าสิบวินะลูกนะเก้าสิบวิต้องเอาเหล็กเอาเด็กมาบังเลยครับทีมงานครับขอเวลาเก้าสิบวินาทีครับ
ครับ
ประจำที่เลยซอฟ ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจน้องซอฟด้วยครับ ซอฟพร้อมนะลูก ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ไปแล้วลูก
โอ้โห
โอ้ย
หนักนะเนี่ยสำหรับอายุขนาดเขานะ
หนักเลย
เฮ้ย
ไปครับ
โอ้มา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 
เฮ้ยเฮ้ย หนักนะนะ
มามา โอ้ย
เฮ้ยสำหรับเขาหนักนะ
ได้ครับ
ตัวเอียงเลย
ต้นที่สามครับครึ่งทางครับ
เฮ้ยเร็ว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 
เร็วอย่าขวางทางน้องเออ
แรงจะถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
เวลามีลูกเวลามีครับ
เฮ้ย เฮ้ย
มาลูกมา
เฮ้ย
ได้ครับเหลือสองต้นลูกโอ้ยเวลาเหลือเยอะ
ได้ได้อยู่
โอ้ยมัน
มาก
ได้อยู่ได้อยู่
หนักกันเนี่ย
เริ่มอ่อนแล้วเริ่มอ่อนแรง
เวลาเหลือเยอะลูก
เริ่มอ่อนเริ่มอ่อนเริ่มหมด
แต่ประเด็น
เฮ้ย
เริ่มหมด
คือแรง
เฮ้ย
สู้เขาลูกสู้เขา
ยังเหลือไหมครับ
เอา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 
สู้เขา
เอา
อีกต้นเดียวลูก
อีกอันเดียวลูก
อีกอันเดียวอีกอันเดียวโอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
โอ้
คือทางคณะกรรมการครับผมอธิบายอย่างนี้ครับโจทย์เราจะมีให้น้องได้ทดลองทำอยู่
ครับ
แล้วเวลาที่เราทดสอบเนี่ยคือเขาทำได้ประมาณเก้าสิบวินาทีเศษ
อ่า
เราก็เลยท้าที่เก้าสิบวิ
โอ้โห
แต่พอของจริงครับดูสิครับ
โอ้โห
เหลือเยอะมาก
โอ้โห ทำไปได้เพียงแค่ห้าสิบเอ็ดวินาทีครับเก่งมากครับซอฟครับเก่งมากลูก ไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยอยู่ครับ
ความยากของโจทย์นี้คืออะไรลูก
ยากก็จะหนักตรงฐานครับ
ฐานมันหนักใช่ไหมลูกคือมันจับไม่ค่อยสะดวกด้วยครับ
ครับ
อ่า
คือลักษณะมันเหมือนอุ้มอุ้มยกคู่ต่อสู้เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่เราจะต้องแข่งขันด้วยลูกหนักสุดที่เราเคยเจอเขาหนักประมาณกี่กิโล
อ่า
หกสิบกิโลครับ
หกสิบกิโล
โอ้โห
แล้วตัวเราหนักกี่กิโลลูก
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าโอ้โหแบกน้ำหนักสุดๆซอฟครับเดี๋ยวให้หายใจลึกๆหายใจลึก
หน้าซีดๆนะ
หายใจลึกลูกเพราะว่าโจทย์สุดท้าย มีอีกหนึ่งโจทย์ครับยากสุดๆครับแล้วก็สังเกตว่าน้องถูกบั่นทอนแรงมาตลอดนะครับทีมงานครับ
ครับ
โจทย์สุดท้ายมาเลยครับ
เหมือนเหมือนจะโหดนะพูดเบาแท้
กลัวคนอื่นรู้
เกมสุดท้ายเนี่ยจะโหดไม่โหดขึ้นกับกรรมการครับ
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับอะไรนะ
กรรมการ เอาแล้ว เอาแล้ว ดัน
สิ่งที่ทีมงานนำขึ้นมาตรงนี้นะครับ คืออุปกรณ์ในภารกิจสุดท้ายครับ
เข็นเราสามคนแน่เลย
เราจะใส่เข้าไปได้เหรอ
กรรมการเดาโจทย์ได้ไหมครับ
ถ้าให้หนูเดาจริงๆอ่ะ
ครับ
แต่หนูไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
มัน
ก็อย่าพูดสิ
คือผมจะฟ้องกรรมการครับ
ครับ
อ่า
ทีมงานบอกผมว่าพี่เอาเสาให้น้องดัน
เออ เออ
แล้วจับเวลา
ครับ
คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบวิ
เออ
ดันจากจุดนี้มาจุดนี้แล้วเปลี่ยนใหม่เอาเสาลงเอากรรมการไปยืนแทนให้เด็กดัน
อ่า
นี่ไง
นี่คือที่ทีมงานคิด
นี
เออ่
ผมว่าคิดอย่างนี้ใจร้ายไป
ไง
ใจร้าย
เออ
ตัดตรงเสาออกไป
ใจร้าย
เออ
เหลือดันกรรมการเลย
โอ้โหใจร้ายยิ่งกว่าเราอ่ะ
โอ้โห
เสากับเรานี่โก้หนักเท่าไหร่
โอ้หนักคือแปดสิบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรมการคนเดียวหรือเปล่าคะ
คนเดียวครับ
อ๋อนึกว่า
กรรมการคนเดียวครับ
กูหนักกูหนักเท่าไหร่
โอ้ถ้าถ้าถ้า
ครูห้าสิบ
ครูห้าสิบเบาไปครับห้าสิบเบาไปพี่หอยเท่าไหร่ครับ
ผมเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง ยิงฉุบกันสองคนยิงฉุบกัน
ก็
หนูอะหนูหนักกว่าพี่หอยหนูเจ็ดสิบแปด
ยิงฉุบกันย
อ้าวิ
งฉุบ
ชึบ
ชนะออกมาครับ
หัวเหรอ
เออ
โอ้โห
ใจร้ายเนี่ยผมนึกบอกว่าจะจะจะง่ายหรือยากขึ้นอย่างกรรมการ
แล้วทำไมไม่เลือกคนแพ้ล่ะ
เออทำไมไม่เลือกพี่หอยไปเลยล่ะ
แล้วเราชนะทำไม
กดอะไรของเขานะ
ไอ้เนี่ยผมว่ามีเกินยี่สิบกิโลอ่ะ ผมว่าตอนนี้รวมๆกันเนี่ย
ร้อยโลอ่ะ รวมกันน่าจะร้อยอ่ะ
รวมๆร้อยกิโลทีมงานเวลาเท่าไหร่ครับ โอ้โห
ฮะ
เท่าไหร่นะฮะ
โหดไป
เท่าไหร่ฮะ
ไม่อยากพูดอะไรให้
เวลาที่เราท้าทายน้องซอฟคือยี่สิบวินาทีครับ
เดี๋ยวนะคะแค่แตะเส้นแล้วพอเลยป่ะคะหรือว่า
ต้องผ่านทั้งหมดเข้าไปในเส้นครับ
โอ้ตายแล้ว
น้ำหนักรวมๆร้อยกิโลครับกับระยะทางที่กำหนดนะครับภายในเวลายี่สิบวินาทีครับซอฟสู้ไหมลูก
สู้ครับ
ท่านผู้ชมครับกำลังใจให้น้องนะครับ เตรียมตัวนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ ไปแล้วครับอุ้ยแรงดีครับ
โอ้โห เฮ้ย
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 แรงดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น่ะเขาไม่สนเขาเอาอ่ะเขาเอาอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวก่อนให้เกียรติทีมงานด้วยลูก
เฮ้ยแปดวิเองเหรอ
ทางคณะกรรมการครับผมคิดว่ามีบางอย่างเราต้องบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบคืออย่าง
เออ
ค่ะ
นี้ครับมีบางอย่างที่อันซีนแล้วว่าตั้งใจว่าอาจจะไม่ได้ออกอากาศก็คือว่าก่อนหน้านี้ครับโจทย์เราตั้งท้าทายน้องซอฟไว้ที่สามสิบวินาทีปรากฏว่าซอฟใช้เวลาไปประมาณ
สิบหก
สิบหกเนอะสิบหกวินาทีแล้วทางโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าดูแล้วไม่ตื่นเต้น เราเราเอางี้ดีกว่าไปดูโจทย์ก่อนไปดูโจทย์ก่อนครับอีก
เป็นร้อยรวมกันเป็นร้อย
รวมๆกันร่วมร่วมร้อยกิโล ผมถามทีมงานก่อนให้เวลาน้องเท่าไหร่ครับ ให้เวลา สามสิบหรอ โอ้
พี่อ่ะพี่พี่ตุ๊บลองพี่ตุ๊บลองพี่ตุ๊บลอง พี่ตุ๊บลองพี่ตุ๊บจะรู้เองว่า
หนืดมากระวังเส้นเลือดในสมองนะคะ
เอาจริงเหรอสามสิบเหรอ
เอาจริงว่ะ
สามสิบเหรอ
มันหนักนะ
ครับ เวลาที่เราตั้งไว้คือ
ไม่มั่นใจ
สามสิบวินาที
ครับ
ทีมงานครับขอเวลาครับ สอบเต็มตัวนะลูก ระวัง ไปครับ
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเร็วนะ
ได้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  โอ้โห
เฮ้ยเร็วอ่ะ
หายใจกั้นหน่อย
สิบวินาทีครับ
ได้แล้วได้แน่นอนไหลไหล
ไปลูกไป
ใช้เวลาไป สิบหกวินาทีครับ
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ดังนั้นเราก็เลยท้าทายโจทย์ใหม่ครับกดเวลาลงเหลือยี่สิบวินาที ปรากฏว่าซอฟทำไป
แปดวินาที
แปดวินาทีครับสุดยอดครับ โอ้โหเก่งมากลูก เก่งมากเก่งมาก ขอบคุณมากครับพี่โก้ขอบคุณมากครับ ท่านคณะกรรมการครับเด็กคนนี้แกร่งจริงๆรู้สึกยังไงกับน้องซอฟครับ
คือต้องยอมรับนะครับว่าโจทย์บางโจทย์ที่ทีมงานคิดมาเนี่ย ก็ก็หนักใจแทนแทนน้องๆนะครับผมโดยเฉพาะน้องซอฟวันนี้เนี่ยคือเรื่องพละกำลังเนี่ยรอบแรกๆเนี่ยปั้มกับพี่หอยตั้งสองรอบนะครับโดยคนแก่ขี้โกงคนหนึ่ง นะครับที่บอกขาออกไปแล้วจะมาขอดูภาพช้าแล้วไปตัดกำลังน้องอีกคือเล่นกับพี่หอยสองรอบถูกไหมฮะแล้วมามาแบกแล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยหนูว่า พละกำลังเป็นตัวสำคัญนะครับซอฟเนี่ยบริหารกำลังของตัวเองได้ดีมากตอนนี้น้องซอฟเป็นเยาวชนที่เป็นตัวแทน คนไทยไปสู้กับนานาประเทศได้นะครับในวันข้างหน้าน้องซอฟก็ต้องทำได้ขอให้โชคดีครับ
ครับ
ก่อนที่จะพูดถึงน้องซอฟเนี่ย ครูต้องขอขอบคุณบ้านนกขมิ้นมากๆเลย
ครับ
คือ เป็นแหล่งแห่งโอกาสนะแต่สิ่งที่มันเจ๋งมากสำหรับหนูคืออะไร
ครับ
เมื่อมันมีโอกาสเข้ามาแล้วหนูเลือกทางเดินของหนูที่มันดี ในวันที่หลายๆคนมีวิกฤตเขาอาจจะไปเลือกทางที่มันไม่ดีกับชีวิตก็ได้แต่หนูกลับคว้าโอกาสนั้นไว้แล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่จนพาตัวเองเนี่ยสร้างชื่อเสียงไม่ใช่แค่ให้กับบ้านนกขมิ้นนะลูกสร้างชื่อเสียงให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแล้วก็ให้ประเทศชาติของเราด้วย ครูเป็นกำลังใจให้หนูนะลูกแล้วก็อยากให้หนูฝึกอันเนี้ยที่หนูรักต่อไปไปถึงฝันของหนูแล้วก็อย่าลืมที่จะส่งมอบสิ่งดีๆนี้ให้กับคนอื่นต่อไปเหมือนกับที่เราได้รับโอกาสมานะคะขอบคุณที่หนูคว้าโอกาสแล้วเลือกทางเดินชีวิตที่ดีสำหรับชีวิตตัวเองนะลูกนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ น้องซอฟเป็นเด็กที่โชคดีครับได้มาอยู่ในผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ก็คือมูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับวันนี้เขามาเป็นตัวแทนอยากจะมาขอเติมเต็มความฝัน นำของเล่นกลับไปเล่นกับเพื่อนๆที่บ้านนกขมิ้นครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ของเล่นนะลูก พี่ซุปแจ้งเรื่องความฝันของซอฟไปที่พี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแล้วลูกพี่ๆเขายินดีมากดีใจมากแล้วก็อยากมอบบางสิ่งให้กับซอฟครับซอฟหันหน้าฝั่งนี้ลูก
เฉียบ
ซอฟหันมามองได้แล้วลูก
ขอบคุณครับ
มีอะไรบ้างดูไหม อันนี้อะไรลูก
ขอบังคับ
คอบังคับนี่มีเบเบรดนะลูกนะแล้วก็มีเนิร์ฟด้วยแล้วพี่ๆจากบริษัทปตทจำกัดมหาชนบอกว่าเพื่ออนาคตทางการศึกษาอยากมอบทุนให้หนูด้วยอีก
ครับ
สองหมื่น บาท
ครับ
รวมของเล่นในส่วนนี้และทุนการศึกษานะครับรวมวันนี้จากบริษัทปตทจำกัดมหาชนมอบให้กับน้องซอฟ สามหมื่น บาทจากปตทครับ
เยี่ยมครับ
นี่คือเด็กที่เป็นอนาคตของประเทศไทยครับและณวันนี้เขาคือตัวแทนทีมชาติไทยในสายกีฬาซูโม่ครับน้องซอฟครับเก่งมากลูกเก่งมากครับ เออ เป็นคนแรกที่เข็นแบบนี้นะ
เป็นแนวทางใหม่
ไม่ไม่เขาใช้พลังไง
เขาดึงเขาดึง
เออ
เขาดันมาทั้งชีวิต
ดึง
เออซอฟซอฟซอฟเฮลิคอปเตอร์ซอฟเฮลิคอปเตอร์
แล้วเขาเลยดึงบ้าง เห็นไหม
ทางเดียวกัน
นี่นะพี่
เพิ่งเคยเห็น
เป็นคนแรกครับเป็นคนแรกที่ที่ดึงแบบนี้ครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายสวัสดี
คือทั้งชีวิตไงเขาดันมาทั้งชีวิต
ครับ
เขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตของเขาเลยดึงบ้าง
ดึงบ้าง
มาแล้ว เก่งมากลูก โอ้ย แล้วมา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  ที่บอก อืมมาแล้ว
เชียร์อยู่ข้างนอก
โอ้ย
สุดยอด
บี บีมันชอบแน่ๆเลยบีกับบอย
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ก็วันนี้มาก็สนุกครับ อยากเป็นนักซูโม่ทีมชาติแล้วก็ยูโดทีมชาติครับ การเตรียมตัวของผมก็คือตื่นเช้าแล้วก็ฝึกเยอะๆจะรู้เทคนิคครับก็ทานของประโยชน์ครับให้ร่างกายแข็งแรงครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ